ท่านสาธุชนผู้สนใจฟังธรรมะวันนี้อาตมภาพจะได้บรรยายธรรมะในอังคุตตรนิกายจตุกนิบาตที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสจำแนกบุคคลออกเป็นสี่จำพวกโดยเปรียบเทียบบุคคลกับสิ่งต่างๆมีเมฆฝนเป็นต้นเพื่อให้ท่านทั้งหลายที่สนใจฟังธรรมะเข้าใจแล้วแยกบุคคลในโลกนี้ออกเป็นพวกพวกซึ่งจะเป็นแนวทางการปฏิบัติตนให้เหมาะสมจะได้เกิดความเจริญแก่ตนความในพระสูตรว่าสมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าขณะประทับอยู่ณพระวิหารเชตวันอารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีใกล้พระนครสาวัตถีณที่นั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายมาแล้วได้ตรัสพระพุทธพจน์ว่าภิกษุทั้งหลายบุคคลเปรียบด้วยเมฆฝนสี่ประเภทคือหนึ่งเมฆคำรามแต่ฝนไม่ตกสองฝนตกแต่เมฆไม่คำราม สามเมฆไม่คำรามด้วยฝนไม่ตกด้วย สี่เมฆคำรามด้วยฝนตกด้วยบุคคลเปรียบด้วยเมฆฝนสี่จำพวกมีปรากฏอยู่ในโลกคือหนึ่งบุคคลบางคนในโลกนี้เป็นคนชอบพูดแต่ไม่ชอบทำบุคคลประเภทนี้เปรียบด้วยเมฆคำรามแต่ฝนไม่ตกสองบุคคลบางคนชอบทำแต่ไม่ชอบพูดบุคคลประเภทนี้เปรียบด้วยฝนตกแต่เมฆไม่คำรามสามบุคคลบางคนไม่พูดด้วยไม่ชอบทำด้วยบุคคลประเภทนี้เปรียบด้วยเมฆไม่คำรามด้วยฝนไม่ตกด้วยสี่บุคคลบางคนพูดด้วยชอบธรรมด้วยบุคคลประเภทนี้เปรียบด้วยเมฆคำรามด้วยฝนตกด้วยพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเปรียบบุคคลด้วยห้วงน้ำสี่จำพวกมีปรากฏอยู่ในโลกคือหนึ่งบุคคลเปรียบด้วยห้วงน้ำตื้นเงาลึกคือบุคคลบางคนในโลกนี้มีกิริยาอาการก้าวไปถอยกลับการเหลียวการแลการคู้การเหยียดการนุ่งห่มเรียบร้อยน่าเลื่อมใส แต่เขาไม่ทราบชัดธรรมะตามความเป็นจริงว่าทุกข์เป็นเช่นนี้เหตุเกิดแห่งทุกข์เป็นเช่นนี้ความดับแห่งทุกข์เป็นเช่นนี้ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์เป็นเช่นนี้ สอง บุคคลเปรียบด้วยห้วงน้ำลึกเงาตื้นคือบุคคลบางคนในโลกนี้มีกิริยาอาการการก้าวไปเป็นต้นไม่น่าเลื่อมใส แต่เขาทราบชัดธรรมะตามความเป็นจริงว่าทุกข์เป็นเช่นนี้ สาม บุคคลเปรียบด้วยห้วงน้ำตื้น เงาลึกคือบุคคลบางคนในโลกนี้มีกิริยาอาการการก้าวไปเป็นต้นไม่น่าเลื่อมใสด้วยทั้งเขาไม่ทราบชัดธรรมะตามความเป็นจริงว่าทุกข์เป็นเช่นนี้ สี่ บุคคลเปรียบด้วยห้วงน้ำลึกเงาลึกคือบุคคลบางคนในโลกนี้มีกิริยาอาการการก้าวไปเป็นต้นน่าเลื่อมใส ทั้งเขาทราบชัดธรรมะตามความเป็นจริงว่าทุกข์เป็นเช่นนี้เหตุเกิดแห่งทุกข์เป็นเช่นนี้ความดับแห่งทุกข์เป็นเช่นนี้ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์เป็นเช่นนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเปรียบบุคคลด้วยหนูสี่จำพวกคือหนึ่งหนูขุดรูแต่ไม่อยู่สองหนูอยู่แต่ไม่ขุดรูสามหนูไม่ขุดรูด้วย ไม่อยู่ด้วยสี่หนูขุดรูด้วยอยู่ด้วย บุคคลเปรียบด้วยหนูสี่จำพวกมีปรากฏอยู่ในโลกนี้คือหนึ่งบุคคลบางคนในโลกนี้เล่าเรียนธรรมะคือสุตะเคยะคาถาอุทานอิติวุตกะชาดกอภูตธรรมเวทัลละแต่เขาไม่รู้ความหมายของธรรมะตามความเป็นจริงว่าทุกข์เป็นเช่นนี้เหตุเกิดแห่งทุกข์เป็นเช่นนี้ความดับทุกข์เป็นเช่นนี้ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์เป็นเช่นนี้บุคคลเช่นนี้เปรียบด้วยหนูขุดรูแต่ไม่อยู่สองบุคคลบางคนในโลกนี้ไม่เล่าเรียนธรรมะมีสุตะเป็นต้นแต่เขารู้ความหมายของธรรมะตามความเป็นจริงว่าทุกข์เป็นเช่นนี้บุคคลเช่นนี้เปรียบด้วยหนูอยู่แต่ไม่ขุดรู สาม บุคคลบางคนในโลกนี้ไม่เล่าเรียนธรรมะ มีสุตะเป็นต้น เขาไม่รู้ความหมายของธรรมะตามความเป็นจริงว่าทุกข์เป็นเช่นนี้ บุคคลเช่นนี้เปรียบด้วย หนูไม่ขุดรูด้วย ไม่อยู่ด้วย สี่ บุคคลบางคนในโลกนี้เล่าเรียนธรรมะ มีสุตะเป็นต้น และเขารู้ความหมายของธรรมะตามความเป็นจริงว่าทุกข์เป็นเช่นนี้ เหตุเกิดแห่งทุกข์เป็นเช่นนี้ ความดับแห่งทุกข์เป็นเช่นนี้ ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์เป็นเช่นนี้ บุคคลเช่นนี้เปรียบด้วย หนูขุดรูด้วย อยู่ด้วย พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสเปรียบบุคคลด้วยโคจ่าฝูงสี่จำพวก มีปรากฏอยู่ในโลกนี้คือ หนึ่ง บุคคลเปรียบด้วยโคจ่าฝูง ข่มเหงโคในฝูงตน ไม่ข่มเหงโคฝูงอื่น คือบุคคลบางคนในโลกนี้ ย่ำยีทำบริษัทบริวารของตนให้หวาดกลัว แต่ไม่ย่ำยีทำบริษัทบริวารของบุคคลอื่นให้หวาดกลัว สอง บุคคลเปรียบด้วยโคจ่าฝูง ข่มเหงโคฝูงอื่น ไม่ข่มเหงโคในฝูงตน คือบุคคลบางคนในโลกนี้ ย่ำยีทำบริษัทบริวารของคนอื่นให้หวาดกลัว ไม่ย่ำยีทำบริษัทบริวารของตนให้หวาดกลัว สาม บุคคลเปรียบด้วยโคจ่าฝูง ข่มเหงโคในฝูงตนด้วย ข่มเหงโคฝูงอื่นด้วย คือบุคคลบางคนในโลกนี้ ย่ำยีทำบริษัทบริวารของตน และย่ำยีบริษัทบริวารของคนอื่นให้หวาดกลัว สี่ บุคคลเปรียบด้วยโคจ่าฝูง ไม่ข่มเหงโคในฝูงตน ไม่ข่มเหงโคฝูงอื่น คือบุคคลบางคนในโลกนี้ ไม่ย่ำยีทำบริษัทบริวารของตน และไม่ย่ำยี บริษัทบริวารของบุคคลอื่นให้หวาดกลัว พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเปรียบบุคคลด้วยต้นไม้สี่ชนิดคือ หนึ่ง ต้นไม้กระพี้มีไม้กระพี้เป็นบริวารแวดล้อม สอง ต้นไม้กระพี้มีไม้แก่นเป็นบริวารแวดล้อม สาม ต้นไม้แก่นมีไม้กระพี้เป็นบริวารแวดล้อม สี่ ต้นไม้แก่นมีไม้แก่นเป็นบริวารแวดล้อม บุคคลเปรียบด้วยต้นไม้กระพี้มีไม้กระพี้เป็นบริวารแวดล้อมคือ บุคคลบางคนในโลกนี้ตนเป็นคนทุศีลไม่มีคุณธรรม แม้บริษัทบริวารของเขาก็เป็นคนทุศีลไม่มีคุณธรรม สอง บุคคลเปรียบด้วยต้นไม้กระพี้มีไม้แก่นเป็นบริวารแวดล้อม คือบุคคลบางคนในโลกนี้ตนเป็นคนทุศีลไม่มีคุณธรรม แต่บริษัทบริวารของเขาเป็นคนมีศีลมีคุณธรรม สาม บุคคลเปรียบด้วยต้นไม้แก่นมีไม้กระพี้เป็นบริวารแวดล้อม คือบุคคลบางคนในโลกนี้ตนเป็นคนมีศีลมีคุณธรรม แต่บริษัทบริวารของเขาเป็นคนทุศีลไม่มีคุณธรรม สี่ บุคคลเปรียบด้วยต้นไม้แก่นมีไม้แก่นเป็นบริวารแวดล้อม คือบุคคลบางคนในโลกนี้ตนเป็นผู้มีศีลมีคุณธรรม แม้บริษัทบริวารของเขาก็เป็นคนมีศีลมีคุณธรรม พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเปรียบบุคคลด้วยอสรพิษสี่จำพวกคือ หนึ่ง บุคคลเปรียบด้วยอสรพิษมีพิษแล่นแต่พิษไม่ร้ายแรง คือบุคคลบางคนในโลกนี้ย่อมโกรธเนืองเนืองแต่ความโกรธของเขาไม่นอนเนื่องอยู่นาน โกรธง่ายหายเร็ว สอง บุคคลเปรียบด้วยอสรพิษมีพิษร้าย แต่พิษไม่แล่น คือบุคคลบางคนในโลกนี้ไม่โกรธเนืองเนืองทีเดียว แต่ความโกรธของเขา นอนเนื่องอยู่นาน นานนานโกรธแต่ถ้าโกรธแล้วไม่ลืม สาม บุคคลเปรียบด้วยอสรพิษมีพิษแล่นด้วยมีพิษร้ายแรงด้วยคือบุคคลบางคนในโลกนี้ย่อมโกรธเนืองเนือง และความโกรธของเขานอนเนื่องอยู่นานโกรธง่ายด้วยโกรธแล้วไม่ลืมด้วย สี่ บุคคลเปรียบด้วยอสรพิษมีพิษไม่แล่นด้วยมีพิษไม่ร้ายแรงด้วยคือบุคคลบางคนในโลกนี้ไม่โกรธเนืองเนืองทั้งความโกรธของเขา ก็ไม่นอนเนื่องอยู่นานพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเปรียบบุคคลด้วยความมืดความสว่างสี่จำพวกบุคคลสี่จำพวกมีปรากฏอยู่ในโลกคือหนึ่งบุคคลมืดมาแล้วมืดไปภายหน้า สองบุคคลมืดมาแล้วสว่างไปภายหน้าสามบุคคลสว่างมาแล้วมืดไปภายหน้าสี่บุคคลสว่างมาแล้วสว่างไปภายหน้าบุคคลมืดมาแล้วมืดไปภายหน้าคือบุคคลบางคนในโลกนี้เกิดในตระกูลต่ำคือตระกูลจัณฑาลตระกูลกรรมกร ตระกูลคนรับจ้างทั้งยากจนขัดสนข้าวน้ำของกินเป็นอยู่อย่างแร้นแค้นหาอาหารและเครื่องนุ่งห่มได้โดยฝืดเคืองซ้ำเป็นคนรูปไม่งามเตี้ยแคระมากไปด้วยโรคบุคคลนั้นยังประพฤติทุจริตด้วยกายวาจาใจครั้นประพฤติทุจริตด้วยกายวาจาใจแล้ว หลังจากตายแล้วย่อมไปเกิดในอบายทุคติวินิบาตนรก ด้วยผลกรรมที่ตนทำแล้วอย่างนี้เรียกว่าบุคคลมืดมาแล้วมืดไปภายหน้าบุคคลมืดมาแล้วสว่างไปภายหน้าคือบุคคลบางคนในโลกนี้เกิดในตระกูลต่ำคือในตระกูลจัณฑาลตระกูลกรรมกรเป็นต้นแต่บุคคลนั้นประพฤติสุจริตด้วยกายวาจาใจครั้นประพฤติสุจริตด้วยกายวาจาใจแล้วหลังจากตายแล้วย่อมไปเกิดใน สุคติโลกสวรรค์ด้วยผลกรรมที่ตนทำไว้อย่างนี้เรียกว่าบุคคลมืดมาแล้วสว่างไปภายหน้าบุคคลสว่างมาแล้วมืดไปภายหน้าคือบุคคลบางคนในโลกนี้เกิดในตระกูลสูงคือตระกูลพระราชาตระกูลพราหมณ์มหาศาลตระกูลคฤหบดีมหาศาลมั่นคงมีทรัพย์มากมีโภคะมากมีเงินทองมีข้าวของเครื่องใช้มีทรัพย์พืชพันธุ์ธัญญาหารเป็นอันมากทั้งมีรูปร่างงดงามเจริญตาเจริญใจประกอบด้วยผิวพรรณงดงามยิ่งนักเกิดมาแล้วกินแต่บุญเก่าไม่สร้างบุญใหม่ไม่ให้ทานมีข้าวน้ำเป็นต้นบุคคลนั้นประพฤติทุจริตด้วยกายวาจาใจครั้นประพฤติทุจริตด้วยกายวาจาใจแล้ว หลังจากตายแล้วย่อมไปเกิดในอบายทุคติวินิบาตนรกด้วยผลกรรมที่ตนทำไว้อย่างนี้เรียกว่าบุคคลสว่างมาแล้วมืดไปภายหน้าบุคคลสว่างมาแล้วสว่างไปภายหน้าคือบุคคลบางคนในโลกนี้เกิดในตระกูลสูงคือในตระกูลพระราชาตระกูลพราหมณ์มหาศาลตระกูลคฤหบดีมหาศาลมีทรัพย์มากมีโภคะมากมีเงินมีทองมีข้าวของเครื่องใช้มีทรัพย์พืชพันธุ์ธัญญาหารเป็นอันมากทั้งมีรูปร่างงดงามเจริญตาเจริญใจประกอบด้วยผิวพรรณวรรณะงดงามยิ่งนักบุคคลประเภทนี้เกิดมาด้วยกุศลกรรมแล้วไม่ประมาทสร้างกุศลต่อในชาตินี้เป็นผู้ให้ข้าวน้ำผ้ายานพาหนะดอกไม้ของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่บุคคลนั้นประพฤติสุจริตด้วยกายวาจาใจครั้นประพฤติสุจริตด้วยกายวาจาใจแล้วหลังจากตายแล้วย่อมไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ด้วยผลกรรมที่ตนทำไว้อย่างนี้เรียกว่าบุคคลสว่างมาแล้วสว่างไปภายหน้า เพราะเหตุนี้บุคคลมาเกิดในโลกนี้แล้ว เราไม่อาจเลือกได้ เพราะกรรมที่เราทำไว้ในกาลก่อน แต่หลังจากเกิดแล้ว จะเกิดในตระกูลสูงหรือตระกูลต่ำก็ตาม เราควรมีความเพียรพยายามทำสุจริตด้วยกายวาจาใจสร้างบุญกุศลเพื่อจะสว่างไปในภพหน้า พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเปรียบบุคคลด้วยม้าอาชาไนยสี่จำพวกมีปรากฏอยู่ในโลกคือ หนึ่ง ม้าอาชาไนยบางตัว พอเห็นเงาประตักยกขึ้นเพื่อจะแทง ย่อมคิดกลัวว่าวันนี้นายสารถีจะให้เราทำอะไร สอง ม้าอาชาไนยบางตัว เห็นเงาประตักแล้วย่อมไม่คิดกลัว แต่เมื่อนายสารถีแทงประตักที่ขุมขน จึงกลัวว่าวันนี้นายสารถีจะให้เราทำอะไร สาม ม้าอาชาไนยบางตัว เห็นเงาประตักแล้วก็ไม่กลัว ถูกนายสารถีแทงด้วยประตักที่ขุมขนก็ไม่กลัว แต่เมื่อถูกนายสารถีแทงประตักถึงผิวหนัง จึงกลัวว่าวันนี้นายสารถีจะให้เราทำอะไร สี่ ม้าอาชาไนยบางตัว เห็นเงาประตักก็ตาม ถูกนายสารถีแทงขุมขนก็ตาม แทงประตักผิวหนังก็ตาม ก็ไม่กลัว แต่เมื่อถูกแทงด้วยประตักลึกถึงเนื้อ จึงกลัวว่าวันนี้นายสารถีจะให้เราทำอะไร บุคคลเปรียบด้วยม้าอาชาไนยสี่จำพวก ก็มีปรากฏอยู่ในโลกคือ หนึ่ง บุคคลบางคนในโลกนี้ได้ฟังว่าในบ้านหรือในตำบลชื่อโน้นมีหญิงหรือชายถึงความทุกข์หรือเสียชีวิต เขาก็สลดใจถึงความสังเวชแล้วเริ่มตั้งความเพียรไว้โดยแยบคายมีใจเด็ดเดี่ยว ยอมกระทำให้แจ้งซึ่งปรมัตถสัจจะด้วยนามกาย และเห็นแจ้งแทงตลอดด้วยปัญญา ดุจม้าอาชาไนยตัวพอเห็นเงาประตักย่อมกลัว สอง บุคคลบางคนในโลกนี้ได้ฟังว่าในบ้านหรือในตำบลชื่อโน้นมีหญิงหรือชายถึงความทุกข์หรือเสียชีวิตแล้ว เขาก็ไม่สังเวชสลดใจ แต่เมื่อเขาเห็นหญิงหรือชายพูดถึงความทุกข์หรือเสียชีวิตแล้ว เขาก็สลดใจถึงความสังเวชแล้วเริ่มตั้งความเพียรไว้โดยแยบคาย มีใจเด็ดเดี่ยว ยอมกระทำให้แจ้งซึ่งปรมัตถสัจจะด้วยนามกาย และเห็นแจ้งแทงตลอดด้วยปัญญา ดุจม้าอาชาในพวกที่ถูกแทงที่ขุมขน สาม บุคคลบางคนในโลกนี้ได้ฟังหรือได้เห็นว่าในบ้านหรือในตำบลชื่อโน้นมีหญิงหรือชายประสบความทุกข์หรือเสียชีวิตเขาก็ไม่สลดใจไม่ถึงความสังเวชแต่เมื่อเขาเห็นญาติที่ใกล้ชิดของเขาประสบความทุกข์หรือเสียชีวิตเขาจึงสลดใจถึงความสังเวชแล้วเริ่มตั้งความเพียรไว้โดยแยบคายมีใจเด็ดเดี่ยวยอมกระทำให้แจ้งซึ่งปรมัตถสัจจะด้วยนามกายและเห็นแจ้งแทงตลอดด้วยปัญญาดุจม้าอาชาในพวกที่ถูกแทงที่ผิวหนัง สี่ บุคคลบางคนในโลกนี้ได้ฟังได้เห็นหญิงหรือชายประสบทุกข์หรือเสียชีวิตทั้งญาติของเขาประสบความทุกข์หรือเสียชีวิตก็ไม่สลดใจไม่เกิดความสังเวชแต่เมื่อตัวของเขาได้รับทุกขเวทนาเป็นไปทางกายอย่างแรงกล้าเผ็ดร้อนแทบจะสิ้นชีวิตเขาจึงสลดใจถึงความสังเวชแล้วเริ่มตั้งความเพียรไว้โดยแยบคายมีใจเด็ดเดี่ยวย่อมกระทำให้แจ้งซึ่งปรมัตถสัจจะด้วยนามกายและเห็นแจ้งแทงตลอดด้วยปัญญาดุจม้าอาชาในตัวที่ถูกแทงด้วยประตักลึกถึงเนื้อพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสบุคคลสี่จำพวกมีปรากฏอยู่ในโลกนี้คืออุคติตันยูบุคคลผู้มีพื้นฐานบารมีเคยอบรมมาก่อนมีอัธยาศัยพื้นฐานทางสมาธิสูงมีไหวพริบปฏิภาณดี สามารถฟังธรรมะที่เขายกเพียงหัวข้อขึ้นแสดงก็เข้าใจและบรรลุมรรคผลได้เช่นพระอัสสชิแสดงธรรมโดยย่อแก่พระสารีบุตรว่าธรรมทั้งหลายเกิดแต่เหตุมีเหตุเป็นแดนเกิดพระตถาคตทรงตรัสเหตุแห่งธรรมนั้นและตรัสความดับแห่งธรรมนั้นพระมหาสมณะมีปกติตรัสอย่างนี้การแสดงธรรมเพียงเท่านี้พระสารีบุตรก็บรรลุมรรคผลเป็นพระโสดาบันท่านจึงเปรียบเหมือนดอกบัวที่โผล่ขึ้นพ้นน้ำพอต้องแสงพระอาทิตย์ก็บานในขณะนั้นวิปจิตัญญูบุคคลผู้มีวาสนาบารมีพื้นฐานอัธยาศัยทางสมาธิและไหวพริบปฏิภาณเป็นต้นหย่อนลงมาจำเป็นต้องอาศัยการแสดงธรรมไปโดยลำดับจึงจะบรรลุธรรมเบื้องสูงได้นัยยะบุคคลผู้พอแนะนำสั่งสอนอบรมได้มีศรัทธามีศีลมีจาคะมีปัญญาพอประมาณใช้การเวลาฝึกฝนอบรมบ่มนิสัยค่อยเป็นค่อยไปจึงสามารถทำจิตใจของเขาให้สงบประณีตขึ้นได้ปทะปรมะบุคคลผู้มีบทบาทเป็นอย่างยิ่งได้แก่บุคคลที่ไม่พร้อมที่จะฟังหรือไม่ยินดีที่จะฟังฟังแล้วก็สักแต่ว่าฟังไม่รู้ไม่เข้าใจไม่อาจฝึกหัดพัฒนาตนให้เจริญขึ้นได้ท่านทั้งหลายที่ได้ฟังธรรมะที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแบ่งบุคคลในโลกนี้ออกเป็นสี่จำพวกเริ่มต้นแต่บุคคลเปรียบด้วยเมฆฝนควรฝึกตนให้เป็นคนพูดด้วยชอบธรรมด้วย เล่าเรียนธรรมะศิลปวิทยามีกิริยาอาการนุ่งห่มเรียบร้อยข่มความโกรธเสียด้วยเมตตาประกอบสัมมาอาชีพประพฤติสุจริตธรรมทางกายวาจาใจไม่ข่มเหงรังแกผู้อื่นสร้างกุศลผลบุญเมื่อเป็นทุกข์หรือได้เห็นได้ฟังคนที่เสียชีวิตก็ใช้ปัญญาพิจารณา ให้เกิดความสังเวชสลดใจแล้ว เริ่มตั้งความเพียรไว้โดยแยบคาย มีใจเด็ดเดี่ยว ย่อมกระทำให้แจ้งซึ่งปรมัตถสัจจะด้วยนามกาย และเห็นแจ้งแทงตลอดด้วยปัญญา อันจะนำมาซึ่งความสุขความสงบอย่างแท้จริง บรรยายธรรมะเรื่องบุคคลสี่จำพวก พอสมควรแก่เวลา ขอให้ท่านผู้ฟัง การบรรยายธรรมะจงมีอายุวันนะสุขะพละ มีความสุขความเจริญ ทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ เจริญพร
ที่จบลงนี้เป็นการแสดงปาฐกถาธรรมเรื่องบุคคลสี่จำพวก โดยพระเทพโสภณ วัดราชบูรณราชวรวิหาร กรุงเทพมหานคร